โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสบดีอาจจะบอลน้อยหน่อยเพราะว่าหลังฟีฟ่าเดย์นะครับดังนั้นจะเป็นบอลเช้าหมดเลยครับไปเริ่มที่ลีกบราซิลนะครับเวลาตีห้าเช้ามืดพรุ่งนี้ครับเกรมิโออันดับสามจะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกพาราเนนเซ่อันดับแปดเกรมิโอสี่สิบสี่แต้มจากการชนะสิบสามเสมอห้าแพ้แปดนะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้อินเตอร์นาซิองนาวมาสองต่อสามครับแกนหลักเฟลิเป้คาวาโยคุมตรงกลางนะครับแนวรุกนำโดยหลุยส์ซัวเรสกองหน้าตัวเก๋าชาวอุรุกวัยเล่นกับเฟเรรานะครับในขณะที่พาราเนนเซ่สี่สิบเอ็ดแต้มจากการชนะสิบเอ็ดเสมอแปดแพ้ไปเจ็ดเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอบรากันติโนมา หนึ่งหนึ่ง นะครับสภาพทีมไม่มีอาตูโรวีดาวตัวเก๋าชาวชิลีนะครับแต่ว่าแดนกลางมีแฟร์นันดินโยอดีตนักเตะแมนซิตี้ครับคู่หน้าเป็นปาโบรกับอกุสตินคานอปบิโอนะครับเกมแรกเจอกันเกรมิโอบุกชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองเกรมิโอเป็นต่อแน่กับการเล่นในบ้านดูแล้วน่าเชียร์กว่าครับเกรมิโอนำโดยหลุยส์ซัวเรสครับเล่นในบ้านด้วยฟอร์มช่วงหลังเจอกันเย่าเยือนก็มักจะทำได้ดีครับวัดใจเกรมิโอจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับ ขยับไปที่เวลาหกโมงเช้าไปดูอเมริกามิไนโรทีมบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับโบตาโฟโกทีมจ่าฝูงมิไนโรสิบแปดแต้มจากการชนะสี่เสมอหกแพ้สิบหกเกมล่าสุดบุกไปแพ้ปอนเตเลซ่ามาสองต่อสามนะครับด้านกลางเป็นจูนินโยคู่หน้าเป็นเอเวรันโดจับคู่กับกอนซาโลมาเตรียนี่นะครับเจอกับโบตาโฟโกห้าสิบห้าแต้มจากการชนะสิบเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปห้าเกมล่าสุดบุกชนะฟลูมิเนนเซ่สองต่อศูนย์นะครับด้านกลางเป็นจูเนียร์ซานโตสคู่หน้าเป็นวิกตอร์ซากับติคุนโยซัวเรสนะครับเกมแรกเจอกันโบตาโฟโกเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองโบตาโฟโกบุกมาเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆชั่วโมงนี้ต้านยากจริงๆนะครับโบตาโฟโกเนี่ยสตาร์อาจจะไม่ได้ดังแต่ทีมเวิร์กดีมากวัดใจโบตาโฟโกจะบุกไปเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับ ปิดท้ายที่เวลา เจ็ดโมงครึ่งไปดูโกยาสอันดับสิบแปดจะเปิดบ้านเจอกับซอเปาโลอันดับสิบโกยาสยี่สิบเจ็ดแต้มจากการชนะหกเสมอเก้าแพ้สิบเอ็ดเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับบาเฮียมาสี่ต่อหกนะครับแกนหลักเป็นเชียร์มักโยคุมตรงกลางคู่หน้าฮูเลียนปาลาซิออสจับคู่กับแอนเดอร์สันโอลิเวล่านะครับในขณะที่ซาเปาโลสามสิบห้าแต้มจากการชนะเก้าเสมอแปดแพ้เก้าเกมล่าสุดบุกเสมอวัสโกดากามาศูนย์ต่อศูนย์นะครับคัสมูราอดีตนักเตะสเปอร์เล่นกับเวลลิงตันราโต้นะครับเกมแรกที่เจอกันซาเปาโลเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงมากนะครับด้วยฟอร์มเนี่ยโกยาสไม่ชนะมาเจ็ดเกมส่วนซาเปาโลสามนัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งเก็บมาเจ็ดแต้มยังน่าเชียร์ซาเปาโลมีฮาเมสมีลูคัสมูรานะครับแย่สุดคือเสมอแต่ว่าลุ้นถึงเบียดชนะเก็บสามแต้มคู่นี้เชียร์ซาเปาโลนะครับ สรุปสามคู่ในบอลบราซิลเช้าพรุ่งนี้ครับชอบไปที่เกรมิโอโบตาโฟโกและเซาเปาโลครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย